สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกร เนื่องจากดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาค่ะดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล มีอิทธิพลในด้านของการสื่อสาร ความคิด ตรรกะ ความรู้ และวาทศิลป์ ในทางโหราศาสตร์นั้นพลังงานของดาวพระพุธจะถือว่าเป็นพลังงานกลางๆ เมื่อโคจรดี หรือโคจรมาเจอกันกับดาวคู่มิตร หรือโคจรมาเจอกันกับดาวคู่สมพล ก็จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาช่วยให้เจ้าชะตามีความคิดเป็นเหตุเป็นผล และสามารถทำความเข้าใจในสิ่งที่ยากให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าดาวพระพุธโคจรวิปริต หรือโคจรมาเจอกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรู ก็จะส่งอิทธิพลร้าย ส่งผลให้มีการสื่อสารที่ผิดพลาด การเดินทางที่ล่าช้า การปะทะ การขัดแย้ง การถูกหลอกถูกลวง ตามคนไม่ทันได้ยินข่าวลวงข่าวโกหก หรืออาจจะมีปัญหาทางด้านเอกสารและการบัญชีได้ค่ะ ในจังหวะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคม ปี 2567 เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาและการโคจรมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่สมพล และมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรนั่นเอง ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ การโคจรของดาวพระพุธที่มาเจอกันกับดาวพระเสาร์และมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ มีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง ลาภผล ความสำเร็จ การติดต่อการประสานงาน และมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาขัดขวางตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะดาวพระพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนั่นเองค่ะ และจะต้องอธิบายกับชาวลัคนาราศีมังกรว่า ดาวพระพุธที่โคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะครั้งนี้ ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ และดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตร ไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธยังมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และดาวพระพุธกับดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวคู่สมพล ชาวลัคนาราศีมังกร คุณจะมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้น คุณจะมีเกณฑ์มองการไกล มีเกณฑ์วางแผนทางด้านการเงิน และมีเกณฑ์ใช้เงินในการทำอะไรในระยะนี้จำนวนมาก ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนอาจจะได้วางแผนในเรื่องของการจัดการหลักทรัพย์ ที่ทาง รถรา ยวดยานพาหนะหรือแม้แต่อาจจะจัดการในเรื่องของธุรกิจการงานอย่างเช่น ลงทุนไปกับธุรกิจ ต่อยอดงาน อาจจะต้องใช้เงินทุน และชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ไปขอสินเชื่อ หรือกู้ธนาคารกู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเข้ามาด้วย ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ในแง่มุมของการเงินนั้นถือว่าจะมีทั้งด้านที่ดีและมีทั้งด้านที่ต้องพึงระมัดระวัง เพราะอย่าลืมว่าดาวมรณะก็โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะ จะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของเสียหายชำรุดผุพัง และชาวลัคนาราศีมังกรนั้น อาจจะมีเรื่องของความอยากได้อยากมีเข้ามาค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ ดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ ไฟกับไฟโคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนกดุมภะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ตัดสินใจใช้เงินไปอย่างรวดเร็ว บางครั้งอาจจะขาดการคิด ขาดการวางแผนให้ดีเสียก่อน พอตัดสินใจซื้อสิ่งของอะไรบางอย่าง หรือตัดสินใจลงทุนเงินไปในเรื่องใดบางเรื่อง อาจจะต้องมาเสียดายทีหลัง หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะตัดสินใจแบบนั้นเลย ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมังกรว่า ให้เพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบค่ะ แต่ถ้าจะพิจารณาในแง่มุมของรายรับ ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ซึ่งดาวพระอังคาร ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ มันก็มีเกณฑ์ที่จะหาเงินหาทองได้มากขึ้น การเงินก็มีเกณฑ์ที่จะเคลื่อนไหวได้ดีมากขึ้น การติดต่อการประสานงานการเจรจา จะส่งลาภผลที่ดีทางการเงินเข้ามา เพราะดาวพระพุธเป็นดาวของปาก ดาวของวาจา ดาวของเอกสาร หนังสือสัญญา ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะแบบนี้ด้วย ก็จะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ให้มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นในด้านการเงินการทอง แต่คุณก็ต้องแยกกันให้ดีนะคะ รายรับก็ส่วนรายรับ รายจ่ายก็ส่วนรายจ่าย หากชาวลัคนาราศีมังกรหาเงินได้มากเท่าไหร่ แต่คุณไม่วางแผนในเรื่องของการจ่ายและไม่รอบคอบก่อนใช้เงิน มันก็มีเกณฑ์ที่จะสะดุดและติดขัดได้เช่นเดียวกัน ประการต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรคะในด้านการงานบางครั้งอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลเนื่องด้วยภาระงานที่มันมากขึ้นหรือความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือการดูแลสมาชิกที่อยู่ในวงการในแวดวงงานของคุณอย่างเช่นลูกน้องบริวารหรือถ้าคุณไม่ได้เป็นหัวหน้าไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้เป็นเจ้านายคุณอยู่ในตำแหน่งของการเป็นพนักงานหรืออยู่ในตำแหน่งของการเป็นลูกน้องบริวารก็ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยค่ะซึ่งความกังวลที่จะเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของคนแล้วก็จะมีทั้งเรื่องของผลงานที่มันค่อนข้างยากและท้าทายหรือต้องเจอกับงานที่ต้องอาศัยการแก้ปัญหาอยู่บ่อยครั้งลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะถ้าจะมองในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้มีเสน่ห์แรงเลยทีเดียวค่ะเมื่อดาวคู่มิตรอย่างดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีมังกรจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาทำความรู้จักมาสานสัมพันธ์หรือเข้ามาตีสนิทแต่คุณก็ต้องพึงระมัดระวังนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาด้วยความจริงใจความบริสุทธิ์ใจหรือบางคนที่เข้ามาก็เข้ามาเพียงแค่หวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวคุณเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการศึกษาในการดูคนให้ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยหรือได้ย้ายสำนักงานได้ย้ายออฟฟิศหรือบางคนไม่ได้ปรับย้ายไปไหนก็อาจจะมีเกณฑ์จัดโต๊ะทำงานใหม่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางอย่างวางแผนทางการงานใหม่หรือได้จบจากบางอย่างแล้วเริ่มบางอย่างใหม่ในระยะนี้ค่ะเพราะดาวมรณะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนกดุมภะมันมีเกณฑ์จบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วได้ริเริ่มสิ่งใหม่มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรกำลังมองหาลู่ทางหรือหาหนทางที่จะต่อยอดให้กับตัวเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามดวงชะตาโดยภาพรวมของคุณนั้นก็ถือว่ามีความเข้มแข็งไม่น้อยเลยทีเดียวสมัยเชื่อว่าจังหวะที่ดาวโคจรมาโยกย้ายอยู่ในเรือนกดุมภะครั้งนี้นอกจากจะส่งผลดีในด้านการเงินการทองให้แก่คุณแล้วก็ยังส่งผลดีต่อด้านความคิดความอ่านการริเริ่มสร้างสรรค์การต่อยอดและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยค่ะ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังการได้รับข้อมูลข่าวหลอกข่าวลวงหรือข้อความเท็จต่างๆที่มีคนมาเล่าให้คุณฟังหรือมีคนมาบอกคุณนะคะก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อเต็มร้อยต้องคิดและพิจารณาให้ถี่ถ้วนค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร หากชาวมังกรท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณนั้นพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง เป็นแรงผลักดัน เป็นการกระตุ้นดวงชะตาที่ดีค่ะ หรือชาวลัคนาราศีมังกรจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะน้อมรับการเปลี่ยนแปลงจากดาวพระพุธที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนกดุมภะครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่งผลทำให้คุณมีโชค มีลาภ ประสบกับความสำเร็จทุกประการ ก็คร่าวๆประมาณนี้ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ